แฟนของฉันเป็นคนสารคาม
เศร้า
เอา คือไปยังสั่น
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เบิ่งแน่ติละบัดนี้
แฟนคลับบอกว่าเจ้าร้องบ่ถือก
ฮะ
แฟนคลับบอกว่าเจ้าร้องบ่ถือก สารคามมันกวงมันเกินไปต้องระบุด้วย
ลองบ่ถือจังไหนลองจังสี่สมือแหม่
ว่าจะต้องร้องไหม
เอา ลองบ่ถือหมองใด
นี่มองหน้าคนนี้แล้วร้องใหม่
ฮะ
มองหน้าคนนี้แล้วร้องใหม่
ไหนเขาบอกว่าแอนอรดีเป็นคนชัดเจนครับ
ชัดเจนแค่ไหน
ก็เป็น
สารคามนี่มี400,000 500,000คนบุเด้ครับ
อ๋อ ได้ค่ะเดี๋ยวลองให้ไหมค่ะ
เจ้าต้องเอาผู้เดียวเย้าเบิด400,000 500,000
มันพอยากดอก
เอา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แฟนของฉันชื่อบอยศิริชัย
ชัดเจนจริงๆด้วย
ชัดเจนพอไหมคะ เอาอีกไหมคะ
เอาครับ
โอ้ย
คมชัดลึก
เอาแบบนี้ทุกวันยิ่งดีครับ
โอ้ยเมื่อคืนก็คือเอาอยู่
เอายัง
ก็เอาท่อนนี้เลยอยู่ต้นตาล
โอ้
เข้าใจว่าอย่างเลย
นึกว่าเป็นหูจากน้ำแม่
ว้า ลองมีพิรุธ
หน้าเหมือนแขกตากลมผมยาวผิวพรรณก็ออกสีขาวขาวความสูงความยาว180พอดี